ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆทาง YouTube นะครับ และก็สวัสดีแฟนๆทางแฟนเพจ Facebook นะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องรถไถมือสอง นะครับของร้านเคสแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับทางร้านมีรถไถมานำเสนอ สอง รายการนะครับสองรุ่น สอง ค่ายนะครับ สีส้มกับสีน้ำเงินนะครับ ก่อนรับชมขออนุญาตฝากกดติดตาม นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางร้านได้อัปเดตลงไปนะครับ วันนี้นำเสนอสีส้มกับสีน้ำเงินครับ สีส้ม ตัวนี้เป็นรุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ และก็สีน้ำเงินตัวนี้เป็นรุ่น ที ที เจ็ดห้า นะครับ New Holland เจ็ดสิบห้า แรงนะครับ เดี๋ยวนำชมทีละคันเลยครับ เริ่มต้นจากตัว แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้นะครับ รถสภาพสวยเดิมนะครับ เล่มทะเบียนปี ห้าแปด นะครับ สภาพใช้งานน้อยครับ นะครับคมใบดันเหลือเต็มสีเดิมทั้งคัน มีสาดสีตรงดุมล้อหน้านิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ มี สาดสีดุมตรงนี้แหละครับ แล้วก็ล้อซ้ายล้อขวาแค่นั้นเอง นอกนั้นเดิมครับ ใช้งานน้อยครับ ใบดันนะครับ มีรอยถลอกบางจุดนิดหน่อยนะครับ สีเดิมยังสดดีนะครับ ฝากระโปรงกระโปรงสดไม่บุบนะครับ นะครับ เครื่องเดิมไม่เคยแกะเลยนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ คลัตช์ไม่เคยตัดท่อนนะครับ น็อตใบดันนะครับไม่เคยขยับเลยนะครับพวกเกียร์พวกอะไรนี่เดิมๆท้ายเดิมๆ ก็เบาะก็เป็นเบาะเดิมแต่ก็มีรอยขาดบางจุดนิดหน่อยนะครับ ชั่วโมงอยู่ที่พัน อ่าเดี๋ยวให้ดูชั่วโมงพัน พันแปดร้อยชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงหนึ่งพันแปดร้อยสิบแปดชั่วโมง นะครับรถสวยเดิมๆครับบางคงบางโคนยังสีเดิมสดๆอยู่เลย ถือว่าล่าเจ้าของเดิมใช้งานน้อยดูแลรถดีครับนะครับ อ่ากระทะ นะครับ สีเดิมสดๆนะครับ ยางหลังดีครับ ดอกเลยเยอะ อุปกรณ์ใบดันผานตราช้างผานหลังเป็นผานห้าตราช้างนะครับ ท้ายเดิมๆไม่เคยแกะนะครับ ฝาไฮไม่เคยแกะอ่านะครับ ดุมล้อซ้ายขวาไม่เคยแกะนะครับ กาวเดิมเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ พี ที โอ อ่าแทบจะไม่เคยใช้งานไม่เคยแกะเลย นะครับ ผานเป็นผานห้าตราช้างนะครับ อ่าตัวนี้ถือว่าสวยเดิมๆครับ อีกคันนึงครับ รถ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ อ่าปั๊มไฮดรอลิก นะครับ มาร์กเดิมเลยนะครับ อยู่เดิมอยู่ครบไม่เคยแกะเลยนะครับ เครื่องเกียร์คลัตช์ไม่เคยแกะ นะครับ สีเดิมเจ้าของเดิมชอบแต่งนิดนึงครับ พวกคอนโทรคอนโทรนี้ เพิ่มสแตนเลสเข้ามาเป็นด้ามจับนะครับ แล้วก็มีท่อสแตนเลสตรงนั้นนะครับ ก็สวยเดิมๆอีกแบบนึงครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด คันนี้นะครับ รถเล่มทะเบียนปีห้าแปดนะครับอุปกรณ์สองชิ้นคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทราคาถูกๆเลยครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท นะครับสภาพสวยๆอย่างนี้นะครับ โทรด่วนเลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับร้านเคเรคเตอร์นะครับอำเภอหนองกี่ยินดีให้บริการ อ่า แอล ห้าสิบ เดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่องนิดนึงนะครับ เดิมๆนะครับ เครื่องเดิมนิ่มๆนะครับ เครื่องนิ่มๆเลยครับ รับมอบเรือนไม้ขึ้นปกตินะครับ มีใบดัน ด้านหน้าขึ้นลงเร็วดีครับ นะครับหางหลังก็ ไฮดรอลิกดีครับ เครื่องนิ่มๆไฮดรอลิก แจ๋วๆเลยสภาพสีเดิมสวยๆสดๆ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด คันนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดมองหาอยู่ไม่ผิดหวังครับราคาเบาๆ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทอุปกรณ์สองชิ้นแถมส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ สภาพนี้เลยครับสวยๆครับ ถัดมานะครับเป็นค่ายสีน้ำเงินบ้างครับเป็นรุ่น Air New Holland ที ที เจ็ดสิบห้า นะครับ New Holland เจ็ดสิบห้าแรงคันนี้เล่มทะเบียนปีห้าเจ็ด นะครับสภาพสวยเดิมเช่นกันครับ อ่าสีเดิมทั้งคันคมใบดันเหลือเต็มนะครับมีถลอกบ้างนะครับตามการใช้งานนะครับยางหน้าดอกสูงครับ นะครับคานหน้าใหญ่ๆเลยครับ นะครับ คานหน้า อ่า เอาแห้งดีครับ สีลงสีล้อแห้งดีไฟหน้าฝากระโปรงสภาพดีครับก็มีถลอกบ้างนิดหน่อยนะครับ New Holland ที ที เจ็ดห้า เครื่องเดิมสีเดิมทั้งคันเลยครับดูครับเครื่องแห้งๆเลยครับสีเดิม สดดีครับ นะ ดูตรงเกียร์ครับพวกเกียร์พวกอะไรนี้ยังเดิมๆอยู่เลยนะครับ อ่าเบาะก็เบาะเดิมครับก็มีขาดนิดหน่อยนะครับถือว่าสภาพดีครับเจ้าของรถดูแลดีนะครับทั้งสองคันเลยครับไม่ว่าจะเป็นคูโบต้าหรือนิวฮอลแลนด์ตัวนี้นะครับ ยางหลังก็ดอกสูงครับใช้ได้เลย กระทะเดิมสีเดิมครับเวทถ่วงล้อพร้อมเรียบร้อยครับฝั่งละสองก้อนนะครับเวทถ่วงล้อนะครับ อ่าท้ายสวยๆเลยครับท้ายแห้งๆเลย นะครับ พี ที โอ นี่ยังไม่เคยใช้งานด้วยซ้ำดูแล้วนะครับ อ่าดูครับ ถือว่าสวยครับนิวฮอลแลนด์ตัวนี้นะครับ อ่าสีเดิมแห้งสวยครับ ระบบไฟท้ายอยู่ครบฝากระโปรงฝากระโปรง นะครับ สภาพดี ที ที เจ็ดห้า เล่มปีห้าเจ็ดนะครับ สภาพสวยเดิมครับ ดูปั๊มดูกรองนะครับ สีเดิมคันนุ่งคันหน้า นะครับ สวยครับนิวฮอนแลนด์เดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่องนะครับ อ่าเดี๋ยวนะ เกียร์ว่างหรือยังเอ่ย น่าจะเกียร์ เดินหน้าถอยหลังไม่ว่างครับ อ่าตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ครับ ที ที เจ็ดห้า เดี๋ยวขึ้นมาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน อ่าตรงนี้น่าจะเป็นเกียร์อ่าตรงนี้เกียร์ยังไม่ว่างนะครับ อ้าว เมื่อกี้ขับมาดีๆ <laughs> แบตงอแงซะแล้วนะครับ อ้าวไปซะแล้วนะครับอ้าวไฟไม่พอนะครับโทษที ต้องขออภัยเครื่องนิ่มๆเลยนะครับเมื่อกี้ พอดีผมขับมาจอดคู่กันตรงนี้เองเมื่อกี้เอง เพิ่งดับเครื่องแล้วก็รีวิวนะครับ อ่าต้องขออภัยนิวฮอลแลนด์แบตไฟอ่อนไปแล้วนะครับสตาร์ทไม่ติดแต่เครื่องเครื่องเดิมเครื่องนิ่มนะครับอ่าสี่เจ็ดก็เดิมๆนิวฮอลแลนด์ก็เดิมๆนะครับสี่เจ็ดปีห้าแปด สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทหน้าหลัง นิวฮอลแลนด์ปีห้าเจ็ด อ่าสี่เจ็ดปีห้าแปดเอ้ยโทษทีสี่เจ็ด แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับปีห้าแปดเดิมๆนิวฮอลแลนด์ ที ที เจ็ดห้าหน้าหลัง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสองคันสองค่ายนะครับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถสองรุ่นนี้ สองคันนี้ไม่ผิดหวังครับสภาพสวยเดิมๆนะครับท่านใดสนใจก็โทรด่วนเลยครับศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่งนะครับ ร้านเคแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่ยินดีให้บริการนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอรถสภาพสวยๆเดิมๆสองรายการนี้นะครับเอาไว้ให้ท่านผู้ชมคุณลูกค้า เป็นทางเลือกในการตัดสินใจเอารถไปไว้ใช้งานสภาพสวยเดิมๆครับโทรด่วนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ